สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันเสาร์นะคะ ในวันนี้ถ้าทั้ง เจ็ด วันให้ตั้งใจฟังดีๆนะคะ แล้วถ้าใครอยากจะรวยอยากจะเฮงแล้วก็แอดเข้ามาในกลุ่มหมอแก้วได้นะคะ มีแนวทางหวยหุ้นให้ทั้งวันเลยก็ที่ แอท เอ็ม เค หกสี่ ด้านล่างนี้นะคะ แนะนำนิดนึงค่ะ ถ้าอยากจะเฮงแล้วนะคะ ต้องทำจิตใจให้ดี แล้วก็ถ้าถูกหวยแล้วอย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ อ่ะ มาดูกันว่าทั้ง เจ็ด วันจะต้องซื้อเลขอะไรกันบ้าง วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขยานพาหนะ เลขการเดินทาง เลขการท่องเที่ยวนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ถ้าเดินทางแล้วก็เฮงแน่นอน วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวคนรักคู่ครองค่ะ วันนี้คนรักคู่ครองมักจะให้โชคให้ลาภให้ความปังปุริเย่นะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุด วันนี้เขาจะให้โชคคุณค่ะ จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายได้หมดนะคะ วันพุธนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับรายได้ วันนี้รายได้จะให้โชคให้ลาภลองดูซิว่าเรามีรายได้ทางไหนบ้าง วันพฤหัสนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน วันเริ่มต้นการทำงานรหัสที่การรหัสการทำงานที่ตั้งออฟฟิศนะคะ ลองซื้อดู ส่วนวันศุกร์นะคะ คุณจะมีโชคมีลาภจากสิ่งที่คุณรู้สึกชอบ รู้สึกถูกใจ บางทีเฮ้ยวันนี้ อาหารอร่อย ลองซื้อค่าอาหารดู อะไรอย่างเงี้ย เลขที่ตัวเองชอบซื้อได้เลย วันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคนรักคู่ครองค่ะ ใครมีแฟนซื้อเลขแฟนได้เลย แต่ถ้าไม่มีลองซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดนะคะ บ๊ายบายค่ะ